ทำเอาโซเชียลแตกแตนอีกครั้ง หลังนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง โชค รถแห่ไหทองคำ ปล่อยเพลงซิงเกิลใหม่ ชื่อว่ากลับมาก่อนได้บ่ พร้อมแชร์เพลงเขียนแคปชั่นว่า ฝากเพลงนี้ถึงแม่ชนนด้วยนะ งานนี้ทำเอาอดีตภรรยา นัส จุฑารัตน์ตอบกลับถึงใจ ทำคนแห่คอมเมนต์ถล่มซึ่งหากใครยังจำกันได้นะคะ ทั้งคู่เคยตกเป็นข่าวใหญ่ หลังนัสออกมาเปิดใจว่าโดนนอกใจเป็นสิบครั้ง ให้อภัยกี่ครั้งก็เหมือนเดิม จนถึงที่สุดขับรถข้ามจังหวัดเพื่อตามง้อ แต่โชคหนีจึงตัดสินใจโพสต์ร่ายยาวถึงวีรกรรมสามี ทำให้โชคโมโหจนแจ้งตำรวจและขอหย่าในที่สุด ทำให้ภาพลักษณ์ลบสุดขีดเลยค่ะในตอนนั้นซึ่งหลายคนก็เห็นใจบอกว่าโชคทำแรงเกินไปหรือเปล่ากับแม่ของลูก หลายคนก็ไม่เชียร์ไม่อยากให้กลับมาคบกันอีกแล้ว ล่าสุดหลังจากต่างคนต่างแยกย้าย โชคก็ได้เข้าไปอยู่ค่ายไหทองคำและทำเพลงออกมา ซึ่งเพลงนี้เพื่อง้อภรรยาเก่าโดยเฉพาะ จากที่โชคโพสต์ง้อภรรยาเก่าหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์แท็กนัสให้เข้าไปฟัง ซึ่งเธอก็ได้อธิบายความรู้สึกต่ออดีตสามีว่า ส่วนหนึ่งที่กระแสเขาลบภาพลักษณ์เขาแย่ก็เป็นเพราะเราไปประจานเขา ถามว่าถ้าย้อนกลับไปก็คงทำเหมือนเดิม เพราะไม่ได้ผิด แต่วันนี้เขาทำหน้าที่พ่อได้ดีมากๆ ที่เรามาถึงจุดนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเขา แค่อยากให้เขามีงานเยอะๆแบบเมื่อก่อน อะไรช่วยได้ก็อยากช่วย ส่วนตัวเป็นห่วงแต่ไม่ได้ห่วงแล้ว งานนี้ก็มีทั้งคนที่เชียร์ให้กลับมาคบกัน แล้วก็คนที่ไม่เชียร์นะคะ เพราะว่าภาพลักษณ์ทั้งหมดที่ผ่านมา แต่ถึงยังไงก็เป็นเรื่องของคนสองคน เป็นเรื่องภายในครอบครัว เอาเป็นว่าหากมีอะไรอัปเดต แอดจะรีบแจ้งทันทีเลยค่ะ